โอ้ยแล้วล่ะแม่ มื้อนี้เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ไร่นาเลยครับ <laughs> โอ้มื้อนี้คนงานหลายจังวะ
วันนี้เอาแบบ บ่เดือบ เอาแบบบ่มืด
มื้อนี้เอาแบบบ่มืด ไปครับ สวัสดีครับพี่น้อง ขนมันคือเอาบาเหลาแปลงที่สอง โอ้ โอ้โอ้โอ้เติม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  อ่าก็ได้โออิชิคือเหรอวะ <laughs> วันนี้เออ ยกมันโดยป๋าคำ เมื่อวาน เสี่ยเบียร์บอกว่าได้ สองบาทสามสิบห้าครับ สองบาทสามห้า สิบสามตันกว่าๆครับเมื่อวาน มาเบิ่งแปลงนี้ของป๋าเราแต่ว่า ก็หัวดีคือกันครับแต่ว่า บ่ฮู้ว่าสิมีแป้งบ่นะ ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่ถ้าแป้งบ่มีเราก็จอดร้านค้าซื้อไปหลายๆป๋องจักหน่อยนะครับ แต่ก็หัวดีเติบอยู่นะครับนี่มันขี้ร้ายปานใดเด้พี่น้องแปลงนี้ที่ เอารถขนน้ำมาเทใส่ครับบ่ได้สูบใส่เด้ เอารถขนน้ำมาเทใส่ โอ้ คำเหลานี่ดันกันแท้ว่ะ ใส่ดองก็ลูกเขย <laughs> คักเลย ใส่ลูกเขยเสียบมัน เออ ใส่พ่อดองยกมันให้อีกต่างหากโอ้ ผ่านเลย ม้วนดีอยู่นี่หว่า เบิดบ่ดิวนี่ อู้อยู่ว่าเบิดตุยฮะ อู้เหลือมันยังหลายดิ
มันมันขี้ไล่พูด
แม่นบ่อู้มื้อนี้มันขี้ลาย
สู้ผมไม่ได้หรอก
แม่นบ่
ดูผู้บ้านไม่ได้จ้ะ
แม่นบ่ป๋า
เฮ้ยผู้บ้านอ่ะ
แม่นน่ะหัวดีอยู่ได้นี่
อ๋อนี่ห้าไร่เนาะเอามือบ้านสามไร่เนาะได้สิบสามตันเนาะเออ
ขาโหด ขาโหด
มือบ้านมือบ้านสามไร่เด้
แม่นบ่
เออ
ทางล่างนี่บ่ค่อยมีหัวบ่ป๋าแสน
บ่หญ้าหลาย
ทางทางนั้นดีใครแน่เนาะ
หาอะไรเต็มรถผมหาอะไรรถนึงมาเพิ่นเลย
<laughs> เออเจอลูกเคยคิงแล้ว <laughs>
อันนั้นหาไร่ได้สิบกว่าตันเนาะ
ว่าดิวว่า ขอดิวว่าหาอะไรนี่รถหนึ่งบ่เหมือนครับแต่ว่าของพ่อเฒ่านี่หาอะไรบ่เต็มรถว่าซั่น นี่ ได้ฮอด พ่อดองเพิ่นยกมันให้โอ้พ่อใหญ่เหลานี่บ่ผ่านเลย ฝนก็สิมานี่แหละพี่น้องอู้แนวใดดอก มืดมาซื่อๆมืดไปกวนคนซื่อๆ โอ้เฮีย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 โอ้โห โอ้
โอ้ยไม่รู้ใจร้อนเว้ย
วัยรุ่นใจร้อน <laughs> วัยรุ่นใจร้อนไปครับขึ้นไปทั้งสิบล้อจังไดขึ้นไปเบิ่งทั้งบรรยากาศด้านบนครับมุมสูงเฮาอยู่แต่ทางล่างแหละ ดิวว่าบ่ผ่านมันส่วน บ่คือคนเฮ็ดบ่คือว่าวะแต่แต่ยายังบ่ฉีดเนาะ
เดี๋ยวเก็บมันตัวนี้คือรถมา
เดี๋ยวให้แกปั๊มลมก่อน
เนี่ย
เฮ้ยยังว่าเต็มรถพอดีคือวานบ่วะ เต็มพอดี แม่งเหลียวเบิ่งทางข้างมีแต่หัวใหญ่ว่าเบิ่งทางกลางมีแต่หัวน้อยๆ <laughs> เออไปเราลูกเคยจะว่าสูงเขาบ่ได้ดอก <laughs> เอ้ยมันบ่ขี้หลายปานใดเด้พี่น้องใหญ่กว่าขวดเอ็มร้อยพุ่นนี่ แต่ว่าหัวมันคลอแขลงเลยเนาะ อันนี้มันมันมันฮอดไสดิวฮอดหม้องต้นดูนี่บ่ ต้นอยู่ข้างหม้องกลางพุ่นนะ แม่มนี่แต่ว่าขี้ลายเติบข้างล่างนี่ มาจากพุ่นครับต้นอยู่ข้างล่างพุ่น
หัวมันใหญ่อยู่ในต้นหนึ่งมีอยู่หัวสองหัว
พุ่มพุ่ม เมื่อวานได้สิบสามสิบสี่ตันสิบสามตันกว่าบ่เมื่อวาน ไปเลยลงไป ค่อยๆเด้อเบา เดี๋ยวหามึงจับกัน เออยืนนี่แหละเอาไป เออ เอ้ยโอ้ โอ้โอ้ขี่สิบล้อมันก็ดีแต่ว่า <laughs> เร็วๆเดี๋ยวพาไปรถแห่ เดี๋ยวพาไปรถแห่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว นี่แกไปทางไหนแกเหยียบไปทั่วทีบเลยวะ เป็นหกล้อมึงจังบักสัง โอ้โอ้ โอ้ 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 โอ้ยกมาพี่เลยนะ โว้ อ๋อจอดไล่ขางครับ เอาหน่อย โอ้ แล้ว เออ ฉีดได้ไหม ใจแม่มึงเฉลี่ย โอ้ เสียของ เออพอแล้ว อย่าเลย โอ้ถอยถอย ถอยมาท่านแล้วเออเกือบหัวสักออกมาเดี๋ยว เออ กูเริ่มหายเลย เฮ้ยอยู่โฮมพอดีเลยว่ะ
โอ้ถ่ายอยู่หม้องนั้นเพื่อมันเหมาะ
ฮะ
ถ่ายอยู่หม้องนั้นเลยพอดีเลย
พอดีเลยเนาะ
มียักสิบไหลบ่นี่มันอยู่จังซี่
มีอีกไหม โอ้ล่ะซุ่มรถแห่กับรถแห่ถ่ายอยู่
เอ้ยนุ่นไม่ไปเลย
ฮะ
นุ่นที่มันมาถอนมัดเลย
แม่นบ่ไปรถแห่เลยบ่ เสียบเสียบเสียบ ข้างหน้าปะ โอ้มีแสนกี่ชั่วโมงเลยเดี๋ยวแล้วนี่ไปรถแห่พอดีเนาะไอ้แสน ท่านพอดี โอ้โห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 ชิดมาดิ
ตามลงตามลง
โอ้ โหถอยหลังถอยหลัง
ถอยถอย
ยัง ถอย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 
โอ้โหทับข้อตายผู้เดียวเต็มห้อง
โอ้โห โว้
แล้วมันขึ้นแล้วมันต้องกดท้ายมันจะแตก
มันมีเล็กมัน มัด
โอ้เมียลงนี่กระตาหนึ่ง
ไปหลังอย่างเดียวไปหลังอย่างเดียวเลยพอแล้ว
พอแล้วเนาะ โอ้ยมันตั้งหาอะไรเดี๋ยวบ่เต็มสิบล้อบ่ได้ไหมเกือบเกือบบ่เต็ม
เต็มกระบะพอดี
เต็มกระบะพอดี หัวบ่ค่อยงามซ้ำตัวเมื่อวาน
วัดหัวงามแป้งดีนำ นี่มันมีแป้งมัน
วันหัวหัวใหญ่ดีเนาะใหญ่ใส่เนาะ
อืม หัวใหญ่แป้งแป้งลายโน่น
หัวใหญ่แบ่งหลาย
ก็สองบาทสามสามสิบสี่ถัง
สองบาทสามสิบสี่สามสิบห้า
เออ
อันนี้เอาเท่าไหร่นี่ บาทห้าสิบ
เบียร์ว่าจะคุยสี่ไปสี่
<laughs> โอ้ยอย่าว่าเขาบ่ซื้อตัวเอง
เบียร์ว่าขึ้นยากเด้คอยว่าสั่นตากเบิ่งว่ามีแต่น้ำ งามเบิ่งหวานปันกล้วยเนาะ
โอ้ยอย่าว่ากินซิมเบิ่งเลย เออซื้อแป้งมานำเด้อร้านค้า
บางเวียขึ้นยากอยู่นี่
<laughs>
บางเวียจะทำสี่สี่แบบนี้เดียว รายดากเลยแบบนี้
ลบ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  แปลงนี้ไม่ค่อยสวยครับมันไม่ค่อยงาม กะว่าได้จักบาทนี่แสน กะว่าได้จักบาทนี่สองบาท สองบาทยี่สิบ
ว่าบาทบาทเก้าสิบนี่สูงแล้ว
บาทเก้าสิบ
วางเลยวางเลยเออ เดินหน้าเดินหน้ามาเดินหน้า เดินหน้ามาเออนั่นแหละแจ๋วแจ๋วเออโอ้
เออเอ อ เออเจียว
แจ๋วแจ๋วมาดิแจ๋ว
เอาไป อีกสองสามเที่ยวก็เบิดแล้ว
สี่เที่ยว อีกสี่เที่ยว
อีกสามสี่รอบเบิด ปูนคำเราไถหน้าอยู่ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับสวัสดีครับ